ไม่ต้องสำรองจ่ายใช้สิทธิประกันสังคมที่ยัวร์สไมล์สูงสุด 900 บาทต่อปี อีกไม่กี่เดือนก็หมดปีแล้วนะครับ ใครที่มีประกันสังคมแล้วยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ให้รีบไปใช้ด่วนเลยครับ เพราะสิทธิประกันสังคมนี้ก็จะถูกตัดทุกๆ ปี ไม่สามารถนำมาทบกันได้ครับ แต่ก่อนจะใช้สิทธิประกันสังคมก็จะมี 3 เรื่องนะครับที่ควรจะต้องรู้มาดูกันเลยครับ อย่างแรกประกันสังคมนะครับถือเป็นสวัสดิการหนึ่งที่ช่วยให้คนทำงานมีหลักประกันในชีวิตนะครับ ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และ 39 จะได้ทำฟันฟรีภายในวงเงิน 900 บาทต่อปี และก็ยังมีหลายคนนะครับที่ลืมมาใช้สิทธิ์รู้อย่างนี้แล้ว ปีนี้ก็อย่าปล่อยให้สิทธิ์ดีๆหลุดลอยกันไปนะครับ อย่างที่2นะครับรู้ว่าประกันสังคมทำอะไรได้บ้าง จริงๆ สิทธิประกันสังคมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะครอบคลุมหลากหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน และผ่าฟันคุดครับ อย่างที่ 3 รู้ว่าสามารถใช้สิทธิประกันสังคมที่ไหนได้บ้าง จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ได้ทุกที่เลยที่เป็นคลินิกทันตกรรม และสถานพยาบาลทุกที่ที่ได้ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคม ซึ่งที่ยัวร์สไมล์ Dental Clinic จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เลยครับ ที่ยัวร์สไมล์ทำอะไรบ้างขูดหินปูนราคา 700ถึง1,400 บาท อุดฟันราคา 600ถึง1,200 บาท และถอนฟันปกติราคา 500ถึง1,000 บาท เท่านั้นครับ ใครที่มีสิทธิประกันสังคมก็ใช้ฟรีได้เลยสูงสุด 900 บาท บอกเลยว่าคุ้มค่ามากครับ เพียงแค่พกบัตรประชาชนมาด้วยในวันที่มีนัดทำฟันครับ สนใจใช้สิทธิประกันสังคม หรืออยากตรวจสุขภาพช่องปากกับยัวร์สไมล์ Dental Clinic สามารถทักเข้ามาที่เพจยัวร์สไมล์ Dental Clinic หรือโทร 063-563-9536 ได้เลยครับ เพราะสุขภาพช่องปากเป็นเรื่องที่สำคัญ